สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูอุโมงค์ต้นไม้ตั้งแต่ที่ก่อนผมจะเริ่มทำการปลูกทำเป็นอุโมงค์ ก่อนหน้านี้พื้นที่นี้มันเป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาที่ผมซื้อมา แล้วผมก็มาปรับปรุง โดยการขุดคลองทำถนนนะครับเนี่ยครับก่อนหน้า เป็นถนนทางเข้าในไร่ครับก่อนทำเป็นอุโมงค์ ผมก็ปลูกไว้ต้นไม้ครับในปีแรกสองปีแรกครับในช่วงฝนตกทางจะเละเนื่องจากเป็นดิน ระยะเวลาใช้ประมาณสองปีขึ้นไปนะต้นไม้ถึงจะรอดได้ดีนะครับการทำเป็นอุโมงค์ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่ อันนี้โซนทางออกอ่ะ ก่อนหน้านี้เป็นดินแดงๆอย่างนี้นะครับเวลาฝนตกอะเละเนื่องจากว่า อันนี้โซนด้านในนะครับที่เป็นช่องว่างที่เข้าไปกระข้ามคลองไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ระยะห่างอยู่ประมาณสามเมตรอะผมปลูก เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ระยะห่างก็อยู่ที่สามคูณสาม นะฝั่งละสามต้นสลับฟันปลาแต่โซนนี้ครับถนนกว้างอยู่ประมาณแปดเมตรก็ ปลูกระยะสามคูณสามเหมือนกัน ตอนหน้าแล้งอะผมก็ได้การปราบนะครับ ปราบเพื่อให้ดีขึ้นแต่เวลาหน้าฝน ถ้าเราเข้าออก นี่ครับเวลาสภาพ ช่วงเวลาแรกที่ผมยังไม่ได้เอาหินคุกมาลง เละมากครับดู เข้าไม่ได้ออกยากครับต้องรถมันติดแล้วมันฟรี นะครับ ตอนนี้คือปัจจุบัน นะที่ผมทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วคือโซนนี้ครับที่จะข้ามไปคลองฝั่งขนน เป็นอุโมงค์ต้นไม้เป็นปลูกด้วยไม้แดงไม้พยุงแล้วก็ไม้มะค่า แล้วก็ไม้ยางนาส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม้แดงครับเนื่องจากว่าไม้แดงครับในช่วงหน้าฝนหรือหน้าแล้งครับ ถ้ามีฝนตกมาหนึ่งครั้งแล้วเขาจะใส่เขาจะมีใบนะครับ สามารถทำให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้และไม่ตายนะครับ ก่อนที่จะผมปลูกอะไรเงี้ยคือผมสองปีแรกอะผมใช้น้ำรดนะครับเนื่องจากว่าที่นี่เป็นที่แห้งแล้งจัดมากนะครับ แล้งแบบสุดๆเลยครับ ทำให้ต้นไม้บางส่วนก็จะตายตอนนี้มาก่อนนะผมมีต้นกฤษณาอยู่ ตายนะครับตายเมื่อปีที่แล้วโตแล้วครับประมาณสูงเมตรกว่ากับสองเมตรนะครับเพราะต้นกฤษณาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนิดนึงแต่เผอิญปีนั้นผมไม่ได้ใส่น้ำ แล้วแล้งจัดก็ทำให้ตายเลยครับ ก็เสียดายอยู่นะครับต้นกฤษณา ครับแต่ถ้ามีน้ำลดอยู่สักพักก็จะอยู่หายได้ก็จะ อยู่ได้ดีนะครับต้นกฤษณาเป็นไม้เนื้อหอมนะครับ นี่ครับอุโมงค์ระยะตรงนี้อยู่ประมาณสามเมตรปลูกระยะห่างที่สามคูณสามเมตรเหมือนกัน จะเป็นต้นไม้แดง แล้วก็ไม้พยุงไม้มะค่าก็มียางนาแซมบ้างเพราะอยากว่าต้นไม้อื่นมาตายผมก็เอายางนามาปลูกบนถนน นะครับแล้วก็มีไม้มะค่า โซนนี้ก็จะอย่างที่บอกคือ น่าจะเป็นไม้แดงแล้วข้ามไปคลองฝั่งขโน้นครับ ครับ ตอนนี้สภาพปัจจุบันตอนหน้าแล้งนะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าฝนอีกทีหนึ่ง การจะปลูกต้นไม้นะครับคือควรเลือกไม้นะครับ ผม เลือกไม้เป็นโซนๆไปนะครับ แต่ถ้าปลูกเป็นไม้สักก็ดีแต่ไม้สักครับหน้าแล้งใบเขาจะหล่นทั้งหมดนะครับ แต่ไม้แดงไม่หล่นนะครับหล่นได้แต่ไม่เยอะนะครับแต่ก็ถ้ามีฝนตกมาทั้งเขาจะออกใบได้ดีแล้วก็สามารถให้ร่มรื่นได้ดีนะครับ อันนี้โซนออกไปด้านนอกนะก่อนที่ผมบอกว่าคือเป็น ดินแล้วก็เวลาฝนตกก็จะติดนะครับนี่ผมเอาหินคุกมาลงนะครับ จนทางเข้าไร่นะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับเขาก็จะไม่ไม่แล้งจนเกินไปนะครับช่วงนี้ นะอย่างที่บอกก็คือถ้าฝนตกมาสักหนึ่งครั้งเขาก็จะแตกใบ นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้จะเป็นดินแดงๆแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นคลองน้ำนะครับที่ผมขุดคลองไว้ นี่คือการทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ควรจะเลือกไม้ถูกนะครับแต่ถ้าเลือกไม้ ผิดประเภทจะทำให้ตายและเสียเวลาช้านะครับ แต่ถ้าพื้นที่ที่ไหนที่มีแบบ มีน้ำลุ่มอยู่ตลอดเวลาจะปลูกยางนาปลูกไม้แดงปลูกไม้ที่ชอบน้ำอ่ะเขาจะร่มรื่นตลอดนะครับแต่เนี่ยคือเป็นที่แห้งแล้งควรเลือกไม้ที่เหมาะกับในพื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ไหน มีไม้เหมาะ ตามพื้นที่อาจจะดีครับที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประดู่ประดู่ผมไม่ได้เอาไว้ด้าน ด้านโซนกลุ่มทางเข้านี้นะครับประดู่จะอยู่บริเวณโซนนอกแล้วก็โซนอยู่ตรงกลางๆนะครับเนื่องจากประดู่เป็นไม้ทนแล้งแล้วก็ทนน้ำท่วมบางจุดเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมประดู่ป่าจะชอบนะครับแล้วก็ไม่ตายด้วยมันมีโซนหลายโซนนะที่ผมใช้ประดู่ป่าแทนไม้พวกคันนี้นะครับพวกไม้แดงไม้พยูงเงี้ยครับ อันนี้ปัจจุบันเลยครับผมเพิ่งถ่ายทำมานี่ครับโซนนี้ครับก็คือโซนที่ผมบอกไปอ่ะเป็นโซนที่ข้ามไปคลองนะครับนี่ครับไม้แดงป่าหญ้ารกนะครับในโซนนี้ผมไม่ได้ ยังไม่ได้หินคุกลงนะครับตัวนี้ยังไม่ได้หินคุกลงถึงลงแต่หญ้าก็เยอะนะครับเนื่องจากว่าฝนตกมา ฝนไม่ได้ตกหนักนะครับฝนตกแค่ พรำๆปล่อยๆเพื่อให้หญ้าขึ้นและดินชุ่มฉ่ำเฉยๆนะครับ นะครับไม้แดง เริ่มแตกยอดได้ดีนะครับ ผมไม่ได้รดน้ำผมใส่รดน้ำแค่ระยะแค่หนึ่งปีแรกครับส่วนปีที่สองเพราะว่าผมปลูกผักหวานป่าอยู่โคนไม้แดงด้วยตอนนี้ผักหวานป่าก็สามารถเก็บกินได้ปกตินะครับก็ไม่ได้รดน้ำ ไม้แดงก็ตอนนี้ปลูกได้ปกตินะครับร่มรื่นนะครับไม่ แต่ถ้าเอาหินคุกลงตรงนี้ก็จะเป็นโซนอุโมงค์ต้นไม้ได้ดีนะครับแต่ผมไม่ได้ตัดหญ้าเนื่องจากว่าเครื่องตัดหญ้าหางรถไถเสียนะครับเนื่องจากว่าเฟืองแตก นะผมก็เลยยังซ่อมอยู่ ก็พามาดูอุโมงค์ต้นไม้ในปัจจุบันนะครับร่มรื่นได้ดี อันนี้โซนที่จะข้ามไปเรียงคลองนะครับ พามาดู การจะปลูกอุโมงค์ต้นไม้ครับ ควร ควรศึกษาไม้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะปลูกนะครับ คือไม่อยากให้เสียตังค์ปลูกต้นไม้โดยที่แบบปลูกแล้วก็ตาย ปลูกแล้วก็ตาย ปลูกแล้วก็ตาย ถ้าปลูกแล้วตาย ปลูกแล้วตายนั่นคือไม้ไม่ชอบนะครับ เขาไม่ชอบพื้นที่ที่เขาอยู่ในปัจจุบัน นะครับ แต่ถ้าปลูกแล้วรอด แสดงว่าเขาชอบในพื้นที่ตรงนี้ นะครับ ปีแรก สองปีแรกก็จะรู้แล้วครับว่าที่เราปลูกลงไปอ่ะ เขาชอบไหมนะครับ ต้นไม้นะครับ แต่ถ้า อยากปลูกจริงๆ ผมแนะนำประดู่ป่าครับ ประดู่ป่า พื้นที่แทบทุกทอดทุกพื้นที่น่าจะรอดนะครับประดู่ป่าไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินเหนียว ดินลูกรังประดู่ป่าครับ เน้นที่ประดู่ป่า นะครับถ้าผมถ้าคุณอยากจะปลูกจริงๆประดู่ป่า ทนแล้งไม่ต้องรดน้ำเยอะมาค่าก็ยังไม่ได้นะครับ มาค่าก็ไม่ได้ มาค่าเป็นโซนพื้นที่น้ำต้องไม่ท่วมนะครับ น้ำต้องไม่ท่วม ถึงประดู่ป่าถ้าน้ำท่วมไม่อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนก็ไม่ตายนะครับ เพราะผมมีอยู่นะประดู่ป่า นะครับผมใส่นั้นผมใส่ประดู่ป่าไว้ อันนี้โซนนี้คือน้ำไม่ท่วมผมก็เลยปลูกไม้แดง เดี๋ยวผมพาออกไปดูโซนข้างนอกนี่ครับ โซนด้านนอก นะเมื่อก่อนหน้าอย่างผมบอกคือเป็นถนนแล้วก็ ดินเละลูกรังนะผมก็เลยเอาหินคลุกมาลง แต่ผมยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับนี่ครับ โซนนี้คือกว้างแปดเมตรอย่างที่ผมบอกครับ นี่ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ปัจจุบันเลยครับ แล้วอีกฝั่งก็เป็นต้น สะเหลา ฝั่งชายคลองจะเป็นต้นสะเหลาก็จะเป็นดอกสีม่วง นะครับ การอุโมงค์ปลูกอุโมงค์ต้นไม้ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ พาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ การทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไม่ยากจนเกินไป แต่ควรเลือกไม้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะปลูกนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียต้นทุนในการซ่อมแซมต้นไม้นะครับ นี่ครับ ก็ร่มรื่นได้ดีครับ ช่วงนี้ปัจจุบัน วันนี้ก็ สวัสดีครับที่ติดตามชม